สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับมื้อนี้ก็ ยินดีต้อนรับ เข้าหาตัวเลขของปู่40ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ประสานงาน กับทีมงานครับ เราก็ได้ตัวเลขมาครับ เชิญรับชม ไปพร้อมๆผมเลยครับ
ส่วนเลขคำนวณนี่28งวดผิดงวดที่แล้วนี่
อ๋อเขาก็ผิดงวดที่แล้ว
ที่ว่าให้37 38 67นะ
ค่ะงวดนี้เท่าไหร่คะปู่
เลข งวดนี้มันได้ หาคู่
ค่ะ
ที่เป็นมันสิเดินต่อบ่จังซี่ดอก
ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะปู่เนาะ ค่ะ
เลขวิ่งมันหลุดไปขึ้นบนนะ3 กับ 7
อืมค่ะ แล้วงวดนี้
นี่ 60
งวดนี้บ่คะปู่
แม่นงวดนี้
ตัวใดนะคะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวบ่คะปู่
60 แม่น
60
61
61
62
62
63
63
24
24
แม่น
อ๋อ
มันวิ่ง
อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะปู่มีหาคู่
กับ ตัวนำ
กลับนำ
แม่น
ค่ะปู่
คำนวณ
เลขคำนวณค่ะ
แม่น อันที่เน้นนี่ก็61 62ตัวเน้นมัน
เน้น61กับ62นะคะงวดนี้
แม่น
ค่ะปู่
เป็น มันผิดงวดที่
ของก็ผิดงวดนึงหั่นล่ะค่ะปู่
3กับ แม่น
ค่ะ
มันงวดที่แล้วนี่
มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
งวดที่แล้วมัน สองคู่
จ้ะ
กับ6นะ มันเข้า
ค่ะ
กับสูตรนั่นพอดี37จังว่าให้เป็น37แล้วงวดที่แล้ว
ค่ะ
มันบ่ มันหลุดไป เลขวิ่งมันหลุดขึ้นบน
ค่ะ อืมค่ะปู่
วันนี้มันวิ่ง6โอ้ยวิ่ง2กับ6 ก็เล่นเน้น6
วิ่ง 2กับ 6
แม่นวิ่ง2กับ6ล่าง เน้น6นะ
วิ่ง2แล้วก็6ล่าง ค่ะ
แม่น
เน้น61กับ62นะคะปู่
แม่น
ค่ะ เน้น
มันวิ่ง6นะงวดนี่
อ๋อวันนี้
มันเน้นตัวเน้นมัน
อะไรนะคะปู่
ตัวเน้นมัน ตัวล่างเห็นว่า
จ้า
เฮาก็เน้น6เน้น6ล่างนะตัวเน้นมัน
โอ้เน้นหกล่าง
แม่น ถ้าจับคู่เน้นมันก็61
ค่ะ
62นี่ล่ะจับคู่เน้น
อ๋อ ค่ะปู่ เน้นหกล่าง61กับ62เน้นนะคะ
แม่นจับคู่ได้5คู่งวดนี้มันก็ปกติก็เป็น4คู่นี่ล่ะ
จ้า จ้า
เน้น6ตัวเดียวแต่ว่าคัน2มามันสิเป็น24 2442ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
มันเป็น 2ปียังมาเที่ยนึงดอกกัน2442อันตัวกันมันนี่
อ๋ออัน2442นี่โตกัน2 ปีมาเที่ยหนึ่งบ่ครับปู่จากสถิติ
แม่น
อ๋อ
แม่น
ค่ะ
อันได้เฮ็ดเป็นตัวกันได้เพิ่มก็ดีมันได้เป็น5คู่ใช่ดอก
อ๋อปกติสิมีสี่คู่เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นปกติสิมี4คู่
ค่ะ
24เฮาเป็นตัวกันซื่อซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้นะ
อ๋อค่ะเป็นตัวกันอันนี้นะ
ปี62โอ้ปี63กับ64มัน มาเทื่อนึง งว
อืม
ด15ของวันที่17นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ มันออก19แล้วก็15นะงวดนั้นน่ะมันบ่ลงตัวนี้ลงตัวกัน
ก็แสดงว่า 24นี่ออกยากแม่นบ่คะปู่
มันเข้าตัวกัน แม่นออกยาก2442
สองปีมาเทื่อหนึ่งแม่นบ่คะ
แม่นตัวกัน
อุ๊ย
มันนี่
ตัวกันปู่ก็เลยเอามาเป็นตัวกันพร้อมในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น มันเด่นตัวกันมันเด่นพร้อมกันเลยเอาขึ้นมาใส่
อ๋อค่ะ ก็เลยเป็นห้าคู่ในงวดนี้รวมทั้งตัวกัน
แม่น
ค่ะ เว้าพื้นความ
ล่างอย่างเดียว
ค่ะล่างอย่างเดียวเว้าพื้นความมั่นใจปู่เลาก็มั่นใจ61กับ62แม่นบ่คะปู่
<laughs> แม่น
ค่ะ61กับ 62อืมค่ะ
นอกคันก็
เว้าพื้นความฝันก็ฝันดีเนาะค่ะปู่เนาะ
อย่าลืมตัว พันสองงวดละ งวด61ก็ได้61นั่นล่ะเขาเจ้าบอก61 ตรงๆนี่แต่ว่าเขาเจ้าหนึ่ง
อื ม
ว่าทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าสู่พวกว่ามันสิมาล่างบ่ได้ ผู้ว่าบนนี่ก็เลยหยุดเว้าอะนะ
ค่ะ จ้า
ก็เลยออกมาทางนอกนั่นบ่ล่ะอยู่ในกุฏิเนาะ
จ้า
เขาเจ้าสู้กัน พวกผู้เฒ่า
ค่ะ
ออกมามันบ่พอกับตาสองหน่วย ก็เลยมาตี29
จ้า
92 99อันละ
อืม
มันตัวตีตัวนี้มันเป็นมาออกงวดวังใดนี่ อันนี้อย่าง
ค่ะ
มันเป็นออก61ตัวที่เขาเจ้าบอกมันออกบน เขาเจ้าได้บ่หลายดอกเขาเจ้าเน้นแต่ล่างหั่นนะ
จ้า
วงกลม61ล่างให้เขาเจ้า
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วเขาเจ้าก็มาบอกว่ามันสิออกตัวเก่า
อืม
ว่าออก มันออกตัวได้ตัวเก่าซั่น ออก
ก็จักว่าเก่าใดเนาะค่ะ
17 นั่นน่ะว่าซั่น งวดมันออก17ที่แล้วเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
มันนึงออก งวดที่แล้วก็ออก17แล้วคือสิมาออกอีกก็เลยว่า
จ้า
มันก็จะบอก 2-3 มื้อซ้อนกันพุ่นน่ะ
อืมตัวเก่านี่บ่คะปู่
แม่นมันก็เลยบ่สนใจมื้อเลขสิออก ก็เจ้าก็เลยมา มื้อวันที่1น่ะนะ
จ้า
ก็จะเลยมาเขียนก็จะลบ61กับ17ออกก็จะเลยเขียนให้ใหม่
ค่ะ
ก็จะเขียน5217นะ ก็จะเขียนให้
อืม ค่ะ
มันก็เลยมาออก17บนอีกบัดนี้
ค่ะ
มันคันเขาเจ้าเขียนจังซี่มันเป็นสองงวดซ้อนเขาเจ้าเคยบอกนะ
จ้า อ๋อถ้าเพิ่นเขียนนี่แบบนี้5217ก็เลยเป็นเหตุผลที่ปู่ได้ยก52กับ17มาอีกในงวดนี้บ่คะปู่
แม่น
ค่ะ
มัน คันเพิ่นให้สองคู่ยามใดมันสิออกเพิ่นสิให้ งวดเดียวสองเอิ้นเที่ยเดียวสองงวดจังซี่นะ
อ๋อให้เทื่อเดียวสองงวดอันนี้ปู่ฝันมื้อใดนี่ฝันงวดนี้แนวค่ะเนาะนี่
ฝันในกันกลางคืนนะตอนตี 4ตี 5เฮานี่นะ
โอ
เพิ่นเขี้ยนให้เพิ่นเขียนใส่กระดานให้
ค่ะ ค่ะ
ว่าเฮาบ่สนใจอะนะว่าโอ้ย อันบอก61ก็ยังบ่พากันได้เงินได้คำอยู่เนาะว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เบิ่งงวดนี้มันสิเป็นจังซี่ว่าซั่นละว่า
เราก็เลยเขียนให้เลย
ก็จะได้ มันก็จะได้ลบ เลขอยู่ในกระดานออกแล้วเขียนให้ใหม่
ค่ะ
เขียนให้เห็นเลยนะ
ค่ะ
เห็น5217มันเป็นออก 17บนนะก็เจ้าเพิ่นก็เจ้าบ่ขายบ่ได้หลายดอกได้คนละ
อืม จ้ะ
3-4 หมื่นก็เจ้าก็ได้
อืม
ก็เจ้าซื้อผู้ละหลายแสนอย่างนั้นแล้วมันถึงคืนกัน
อืม ค่ะ
มันท่วมกับเลขดังเขย่ามา
อืมมันท่วมกันพอดีเนาะค่ะปู่ก็บ่แน่เด้ห่าเที่ยสิออก173งวดซ้อนนี่ก็คักแท้เด้เนาะค่ะปู่
เป็นไปได้
เป็นไปได้แม่นบ่ค่ะปู่
ก็ยัง แม่นปี
อืม
62กับต้นปี63นั่น เพิ่นก็บอก คันเขียนให้สองงวดจังซี่นี่สองคู่จังซี่มันสิออก ซ้อนกัน
อืมค่ะ ก็บ่แน่แหล้วเนาะ
ตะกี้
ค่ะ
ก็เจ้าหนึ่งพากันซื้อตัวลอตเตอรี่ถือตัวลอตเตอรี่มันออกกลางพอดีเนาะตะกี้
เออค่ะ
คันมันออกบนก็บ่ได้
จ้ะ
อันนี้เราออกบนสองงวดละ
ค่ะ
52คือสิเป็นบนอีกบ่กับ17หรือจังได๋กันนี่
ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะปู่เนาะ อาเทียว่าเพิ่น
แม่น
เข้าอีก17นี่3งวดนี่ก็ เนาะ ค่ะปู่แต่ว่าเลขล่างนี่ก็น่าสนใจเด้นะเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
มันผิดงวดที่28ตักงวดนี้29งวดนี้
อ๋องวดนี้29ผิดงวด28งวดเดียวนะคะปู่
มัน แม่นงวดที่29มันสิเดินต่อบ่
อ๋อค่ะค่ะค่ะจั่งซี้
งวดที่28เลขวิ่งมันนี่ขึ้นบนนะ
ค่ะ
3กับ7มาตัว
ค่ะ อ๋อ
แบบที่ว่านี่ล่ะเนาะ
จ้าก็ซั่นก็ขอขอบบุญขอบคุณปู่นะคะปู่คะ
เจริญพร
ครับ สำหรับตัวเลขปู่40ที่เพิ่นให้มานี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขฝันนะครับของงวดที่แล้วนะครับ ก็มี52กับ17แต่17มันออกไปแล้วครับก็เหลืออยู่52ครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับสำหรับเลขสูตรคำนวณสำหรับงวดนี้นะครับก็จะมี60 63 61 24แล้ว62ครับ มีเพียงหาคู่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ล่างอย่างเดียวนะครับให้วิ่ง2เราวิ่ง6 6นี่คือวิ่งเน้นๆเลยครับท่านผู้ชมครับ สำหรับตัวเน้น2ตัวก็มี61กับ62นะครับส่วนตัวกันก็เป็น24ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อขอแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดโอกาสสำคัญสำคัญนะครับในคลิปดีๆเด็ดๆใหม่ๆจากทางช่องมงคลโชค89ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับในคลิปนี้ครับขอบคุณครับ